คงไม่เกิดเหตุ สร้างปัญหา จงฟังคำข้า อย่าพึงคลาง จงเร่งปราบ ผู้ร้ายโจมจู ไอ้พวกศัตรู ทุกทาง อย่าคิดมาก
ขอเดชะใต้เบื้องยุคลบาท ในขณะที่กระหม่อมจะเดินทัพ ก็เห็นจิ้งจกมันตกลงมาตาย เสมือนจะมีลาง เหตุร้าย อาจจะเกิดขึ้นกับกระหม่อมก็ได้
คุณลามเอ่ย
แต่รับรองเลยว่า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก กระหม่อมขุนรามเดชะ จะขอชีวิตเป็นเดิมพัน แม้ความตายจะอยู่ณเบื้องหน้า กระหม่อมก็ไม่เคยพลันพรึง เพื่อดำรงไว้ต่อองค์พระมหากษัตริย์ศรีวิชัย แห่งอุศนีเวียงแก้วผู้ยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้า ผู้ที่มีพระคุณ คุ้มเกล้าคุ้มหัวของกระหม่อม แต่กระหม่อมมีเรื่องจะขอร้องพระองค์สักอย่างหนึ่งได้ไหมพะยะค่ะ
สิ่งนั้นเจ้าจะขออะไรข้า ขุนราม
คนเรา
บอกเถิด
รู้วันเกิด แต่ไม่รู้วันตาย ถ้าเวลาแล้วก็วาระวันนั้นมาถึง ห่วงที่กระหม่อมห่วงมากที่สุด กระหม่อมสิ้นเมียแล้ว เป็นไม้ เหลือลูกชายเพียงหนึ่งคนคือประกายวัน ถ้าหากว่ากระหม่อมลาลับดับขัน ขอพระบรมราชานุญาตของฝ่าพระบาท โปรดช่วยรับเลี้ยง ลูกชายของกระหม่อมประกายวัน อยู่ในพระเนตรพระกันของพระองค์ท่านได้ไหมพะยะค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อเองขุนราม เองเป็นนักรบ เคียงบ่าเคียงไหล ดูแลณพื้นแผ่นดินอุศนีแก้ว ตั้นมาโดยตลอดดี สิ่งนี้ทำไมกูจะให้มึงไม่ได้ ไปเถิด มึงอย่าได้พะวงหลังณเบื้องหน้าคือการที่มึงเป็นแม่ทัพปราบอริราชศัตรู
รับได้กล่าว ทหาร
พระเจ้าค่ะ
คุณทหาร
เตรียมกองทัพโดยเร่งด่วน
นำไพร่พลไปกับคุณราม
เดินทัพณบัดนี้
ได้พระเจ้าค่ะ
ขอให้เจ้าโชคดี
พระยาค่ะฝ่าบาท เอ้ยแม่นตายไกลตัว เอ้ย ไม่กลัวตาย เพื่อผู้ชง พระทรงชัย ไว้ลายตัว ทหารข้า จงจำคำพูดของข้าไว้ อย่าถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว ตายเป็นตายเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา จงจำไว้ด้วย อย่าเห็นกงจักเป็นดอกบัว ชั่วเชชัย จะเสียชื่อ ลูกผู้ชาย จำไว้มันทหารเดินทัพไป
ยืดหน้าดูเลยนะ
ก็ธรรมดาฝ่าบาท
องค์รัฐทายาท ขัตติยะ มาอยู่ที่นัก สำนัก ต้องฝึก ให้เนียน เรียนให้หนัก ให้สมจดศักดิ์สร้างสรรค์ พระ ยิ่งพยองขนองยศ ชื่อว่าโอรส ชัยยัน นี่พัดเหรอเนี่ยฮะ
พะยะค่ะ กลัวฝ่าบาทจะร้อน
<laughs> ขอบใจขอบใจมาก
หนาวเลยไหมล่ะ เกล้ากระหม่อมขอถวายสังฆทานด้วยพะยะค่ะ
จะบ้าหรือไง เขามีแต่ถวายบังคม
แหมพักนี้ดวงไม่ค่อยดีถวายสังฆทานซะมั่งพะยะค่ะ
<laughs> ปล่อยนกปล่อยปลาก็พอแล้ว
เหรอแหมฝ่าบาทวันนี้แต่งตัวดูหล่อนะเนี่ย
ดูยังไงหรอ
ก็ฝ่าบาทแต่งตัวเนี่ยถ้า ลงตะไบหน่อยจะหล่อยิ่งกว่านี่อีกนะ
<laughs> ทำไมต้องลงตะไบวะ
เอาที่เขาหล่อพวกรูปปั้นรูปอะไรก็ลงตะไบหน่อยจะเช้งเลย
แต่ว่า
อ
ทะลึ่ง
ย่านะสู้นะ
จะสู้เลยเป็นเจ้าวะเนี่ย
อ๋อพะยะค่ะ
มหาเล็กดิ่ง
อะไรสิ
ข้าพเจ้าชัยยัน มาฝึกเพลงดาบเพลงทวนแห่งสำนักดาบ
พะยะค่ะ
ของท่านราชครู ก็ครบทุกกระบวนท่าแล้ว วันนี้จะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงขึ้นเฝ้าเสด็จพี่ละอองสุวรรณ เพื่อไปเป็นกษัตริย์ปกครองแทนเสด็จพ่อ
โอ้โหฝ่าบาทขึ้นเป็นองค์พระมหากษัตริย์ยังไงยังไงก็อย่าลืมหม่อมฉันนะ
ทำไม
หม่อมฉันขอไปด้วยพะยะค่ะ
ขอไปด้วย
พะยะค่ะ
นี่อยากเป็นทหารเหรอเนี่ยฮะ
ฝ่าบาทจะไปไหนมาไหนเนี่ยหม่อมฉันจะเกาะฝ่าบาทเหมือนเห็บเลยพะยะค่ะ
นี่คนนะไม่ใช่หมา
เอ๋ล้อเล่น
จะไปกับฉันด้วยใช่ไหม
พะยะค่ะ
อย่าช้าๆพากันไป เอ้ยพากันไป อย่าได้ช้าขึ้นเฝ้า เสด็จพี่ ดีกว่า อย่าช้าเลย
รีบไปเถอะจะชายต้องร้องต้องลำนี่แหละ
ในเวียงวัง แสนยิ่งใหญ่ เรานี้สุขใจยิ่ง นัก เสด็จพี่ใจดี อารีรัก ช่างสุขใจนัก เหล่านี้ หญิงงามตา อมตะ งามเหมือนอัญมณี
สมแล้วนะเพคะ ที่เป็นองค์เชื้อวงศ์หงเหมราชนะเพคะ
ขอบใจเธอมากนะแจม
หม่อมฉันแจ่มถวายบังคมฟ้าหญิงจันฉายด้วยนะเพคะ
เจริญสุขจ้ะจ้าหญิงเองต้องขอบใจแจ่มมากเลยนะที่ทุกวันนี้ได้ดูแลหญิงมาเป็นตลอด
เป็นพระกรุณาของฟ้าหญิงที่ไว้ใจหม่อมฉันและเลือกหม่อมฉันให้เป็นผู้ดูแลนะเพคะ ฟ้าหญิงเพคะ หม่อมฉัน ได้ข่าวแว่วๆว่าพระเชษฐาของ ฟ้าหญิงจะเสด็จกลับมาไม่ใช่หรือเพคะ
จริงด้วย หญิงเองลืมไปเลยว่าเสด็จพี่จะเสด็จกลับมาในเมืองในครานี้ พี่จ๋าถ้าอย่างนั้นเราจะช้าอยู่ใหญ่รีบขึ้นเฝ้าเสด็จพี่กันจะดีฝ่านะ
หมายความว่า ฟ้าหญิงจะเสด็จขึ้นเฝ้าพระพี่นางละอองสุวรรณหรือเพคะ
ใช่จ้ะไปด้วยกันนะแจ่มนะ
งั้นอย่าช้าเลยเพคะ
จ้า
เพื่อจะไปต้อนรับพระเชษฐาของพระองค์ไงเพคะ
จ้า มองดาวเดือนที่เกือนฟ้า เกือนฟ้า นภาเกล้าไกล งามเรืองรองช่างพองใส พองใส ตามกาล เวลา หมู่วิหกนกกา วิหกนกกาก็ลา กับรัง เรายังเฝ้าคอยฝันยังเฝ้าคอยฝันบนทางชีวิต
สิริโฉมช่างงดงามซะเหลือเกินนะเพคะ หาผู้ใดเปรียบไม่ได้แล้วนะเพคะ ฟ้าหญิงจันฉาย
เราเกิดมาเป็นผู้หญิง ผู้หญิง ก็ยิ่งเฝ้าคิด ก็รักชาติเท่าชีวิตชีวิต มีสิทธิ์เท่ากัน ยอมถวายชีวัน ตำรวจทหารก็มีผู้หญิง อยากมีคนรักจริงได้พักพึ่งพิงสักครั้งก็พอไปรีบขึ้นเฝ้ากันจะดีฝ่า
เชิญฟ้าหญิงเร่งเสด็จเถอะเพคะ
ไปจ้ะ
ณแท่นที่ประทับ มีพร้อมสับ สุขสม ปวงประชา ชื่นชม ไม่คืนคม มีค่า คอยน้องคืนเยา เจ้าชัยยัน น้องจากไปนาน ห่วงนัก หวังให้ น้องรักเถลิงราช มาปกครองชาติไม่ช้า ใจพี่ อุ้มโช รู้เช่น พี่หวัง ให้เป็น ราชา
มหาดเล็ก รีบตามมาเร็ว
แต่สิ่งบุญพระบิดาพระมารดา
อ้าว ชัยยัน
เสด็จพี่
อ้าว
กลับมาแล้วไป พี่ดีใจจังเลยรีบขึ้นเฝ้าเสด็จพี่กัน
ถวายบังคมเพคะอุ้ยมาพอดีเลยเพคะ
เชิญพระเจ้าค่ะ โอ้โห
จันฉาย
เสด็จพี่
พระองค์เพคะ
น้องชัยยันมาแล้วเพคะ
ว่ายังไง
บอกให้เขาถอดหน้ากากก่อนได้ไหม
เสด็จกลับมาแล้วเพคะ
<laughs>
น่าจริงจ้า
ชยัน
เก้าของฉันชายัน ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันแจ่มถวายบังคมด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิดจ้ะ
หม่อมฉันก็ขอถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
พรใดประเสริฐก็เป็นของพวกเจ้ากันละกันนะ พี่กำลังบ่นถึงน้องอยู่พอดี เจ้ากลับมาก็ดีแล้ว พี่น่ะกลัว ว่าหากว่าวันใดวันหนึ่ง บ้านเมืองของเราไร้กษัตริย์ปกครอง จะถูกข้าศึกมันโจมตีเอาได้ง่ายๆ พี่หวังให้เรามาขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ เก้าของฉันชายันกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
พี่ดีใจที่สุด
โปรดก่อนโปรดก่อนเจ้าข้า เจ้าข้าเจ้าข้าโปรดก่อน โปรดก่อนโปรดก่อนเจ้าข้า เจ้าข้าเจ้าข้าโปรดก่อนมีเรื่องเดือดร้อนโปรดก่อนเจ้าข้า
มีเรื่องอะไรคุณพลวาทะ
พอดีเนี่ยกว่าจะกราบทูลได้บ้านเมืองไม่เป็นอะไรไปแล้วหรือ
ขอเดชะอาญาโทษมิพ้นเกล้า
มีอะไรคุณผม
ในขณะที่กระหม่อมออกตรวจตราอาณาเขตนั้น มีเหตุร้ายซะแล้วพระเจ้าค่ะ
เหตุร้าย
ขุนรามเดชะ แห่งแคว้นอุศนีเวียงแก้ว ซึ่งเป็นสัมพันธไมตรีกันกับเรา ยกเป็นกองโจรมาปล้นสะดมตามเขตแดนฆ่าประชาชนล้มตายอย่างมากมายพระเจ้าค่ะ
มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิไทยช้าง
ก็บ้านเมืองของเราทั้งสองเป็นสัมพันธไมตรีกันอยู่
ขอเดชะ เสด็จพี่ ในเมื่อมันกล้าทำเช่นนี้ ก็จะช้าอยู่ใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ กล่าวหม่อมฉัน ขออาสา เป็นมัจจุราชไปเด็ดหัวมันพระเจ้าค่ะ
ชยัน
พระองค์ชยันเพคะ จะดีเหรอเพคะกลับมาใหม่ๆนะเพคะ
ดีสิ
ได้ลองวิชาก็วันนี้แหละ
พูดแบบต่อเนื่อง พระจะเลืองอำนาจ
ตายจริง มาปุ๊บก็ไปปั๊บเลย
เขาเรียนวิชามาจบแล้ว
ขอ เปิดศักราช
เขาเก่งกล้าสามารถ
นักรบ
ยังไม่หายคิดถึงเลย
เมืองใหญ่เมือง ยอม ต้องยอมสยบ
เขาจะไปโชว์ฝีมือ
ให้ กับ นักรบ ลุนลา
จบมาหมาด
ในเมื่อไอ้โจรพยอง มันจะต้องย่อยยับ เพราะเรา ขยับ แสนยา เสด็จพี่รอทางนี้รอฟังข่าวดีจากชายันพระเจ้าค่ะ
พี่ขอให้น้องโชคดีนะ
เชิญพระเจ้าค่ะ
รักษาพระวรกายด้วยนะเพคะ
ผมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
เมื่อยามค่ำราตรีกาล นึกถึง ความฝัน ประกาย อกก็สั่น ขวัญก็หาย มันเป็นไฉน หรือนี่ ฝันว่าพ่อ ที่ผูกพัน ท่านมีเหตุการณ์ พ้องภัย หรือว่าพ่อคุณ ป่วยไข้ หน้าไม่สดใส มองสี ฝันว่าพยาง มัจจุราช เอื้อมมือประหารประหัต ตัดแขนพ่อคุณ นั้นขาด มันมาพิฆาต คมขี มันตัดแขนขวา แขนซ้าย ชะตาพ่อไหน ต้องมาตก แถมยั งเอาหอก ปักอก แล้วยก มาขยี้ อยากให้ครูบอก อธิบาย หรือเกิดลางร้าย ทั้งบ้านตั้งแต่มาอยู่ กับครูนั้น ไม่เคยจะฝัน อย่างนี้ ให้ครูทายดู คงรู้ได้ ว่าฝัน จะร้าย หรือดี เมื่อคืนนี้ ประกายวันเองกลุ้มใจที่สุด ฝันถึงพ่อ ไม่รู้ว่าป่านนี้พ่อจะเป็นยังไงบ้าง พญามัจจุราชตัดแขนซ้ายแขนขวา มีหนำซ้ำ ยังควักหัวใจของพ่อออกมาเล่น แต่โบราณเขาว่าฝันร้ายมักจะกลายเป็นดี ข้าพเจ้าคิดเอาไว้อย่างนี้ก่อน แต่ศิษย์ในสำนักดาบ ก็มีอยู่ด้วยกัน3 คน ก็คือพี่เดช พี่หมู แล้วเราประกายวัน แต่เราน่ะแอบรักพี่เดช ซึ่งพี่เดชน่ะเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือดี มีหนำซ้ำยังเป็นคนดีด้วย วันนี้ ประกายตั้งใจเอาไว้ จะไปเล่าความฝันให้ครูฟัง แล้วก็ให้พี่เดชฟังจะดีกว่า ความรักปากดวงใจ ใคร ไปหา ห่วงพี่เดชของน้องยา ไม่ใหญ่นี้ หากความรัก ตรงใจ ใคร ปราณี ในชีวิตขอมอบให้ ชายผู้เดียว รีบไปดีกว่า
มา สู้กันเลยดีกว่า เจ้าหมูแข็งแรงหน่อยสิ
มาท่อสิทธิ์มีครูเว้ย
แกนี่นะ คนหรือลิงอะเต็มที่หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ไอ้บ้า เล่นแรงอ่ะ
แรงอะไรล่ะ
โดนมือว่าไงอ่ะ โอ้
ตัวผมเจ้าเดช ยืนเด่น